ช่องเลยนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆ คือปุ้ยเนี่ยไม่ได้ คือปุ้ยอยากรู้ อันนี้ปุ้ยอยากรู้ด้วยความที่เมื่อคืนนอนดึกแล้วปุ้ยก็เลยดูว่าปุ้ยอยากจะรู้ ปุ้ยเข้าไปดูช่อง 7นะคะ คุณ
อืม
แกชื่ออะไรวะ คุณโชควะ ชื่ออะไรวะ กมลโยธินเนี่ย แกชื่ออะไรวะ แกชื่ออะไร ถกไม่เถียงอะ
เออเขียนเดี๋ยวกันนะแกชื่ออะไรวะ
ชื่อโชคมาวะ
จำชื่อไม่ได้
พี่อ้อมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านพิธีกรนะคะ
อืม
ถกไม่เถียงนะคะ คุณดาฟอนบอกพี่ปุ้ยใช้คำโบราณคำว่าเสาะท้อง น้องไม่ได้ยินมานานสุด ใช่มันเสาะท้องถูกไหมคะน้อง
อืมอืม
พี่ปุ้ยเป็นคนโบราณ
เป็นสอบ
บางครั้งบางทีเนี่ย
คุณทีมเออใช่
คุณชื่อคุณทิม
ทีม
ทิมเหรอ
อืม
แล้วปุ้ยพูดว่าอะไรวะ
คุณโชค ว่าไม่คุ้นนะ
คุณทิม
ใช่ คุณทีม
โชคกมล
พิธีกร
เอ้ย กมลวาทิน เอ้ย ไม่ใช่ จำผิด ขอโทษ คุณทิมนั่นน่ะนะคะทีนี้ขอบคุณพี่พร้อมพันธ์ที่ชมให้2ช่องเลยนะคะ
อืม คุณพรพันธ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ปุ้ย เข้าไปฟัง
อืม
ก็จะมี เอาเป็นว่ามีหลายท่าน มีอาจารย์ปรเมศหนึ่งท่าน
อืม
ท่านอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ทางอาชญาวิทยาเราจะทราบ ปุ้ยจำชื่อท่านไม่ได้ แต่เราจะจำหน้าท่านได้ ท่านจะเรียบร้อย เรียบร้อย นึกภาพออกนะคะ จะออกมาทุกรายการนะคะ ทั้งสองท่านที่จะบอกทุกรายการ แล้วก็จะมีท่านนายก สมาคม
นายกสภา
นายกสภาทนายความ ขอโทษนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ อีกท่านหนึ่งชื่อท่านทนายว่าทนายพัฒน์ ปุ้ยไม่รู้ชื่อจริงท่าน
อืม
เพราะท่านเป็นหนึ่งท่านที่ไปยืนอยู่หลังที่เขาไปพร้อมกับทนายสุดหล่อที่
อืม
ไปพร้อมกับท่านทนายรณรงค์และทนายรัชพลที่เขาเป็นเพื่อนกันน่ะ ที่เขาไปถ่าย
อืม
ตรงนั้นเขาบอกว่าที่เขาไปถ่ายเพื่อจะช่วยประชาชนไม่ได้ออกไปเพื่ออะไรเขาใช้คำพูดแบบนี้นะคะ แต่เราไม่ได้มาโจมตีหรืออะไรเขาตรงนั้น แต่ปุ้ยจะบอกว่า
อืม
เขาเปิด ท่านนายก
อืม
สภาทนายความเนี่ย ท่านบอกว่าเปิดโทษผิดมรรยาททนาย
อืม
สูงสุดถึงขั้นลบชื่อพ้นวงการ
อืม
แต่มันมีด้วยกัน3หัวข้อนะคะเพื่อนๆ
อืม
1. ภาคทัณฑ์
อืม
ภาคทัณฑ์คือจะมีการภาคทัณฑ์ในกำหนดระยะเวลาตามที่ ขึ้นอยู่อาจจะอยู่ที่ความผิด แต่ว่าจะภาคทัณฑ์1ปี
อืม
2ปีหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
ข้อที่ 2 ห้ามการเป็นทนายความ
อืม
ไม่เกิน3ปี ในระยะเวลา3ปีคือห้ามทำหน้าที่เป็นทนายความนะคะห้ามว่าความ
อืม ห้าม ว่าความ
ข้อที่3 ถ้าเลวร้ายที่สุดก็คือลบชื่อจากทะเบียนทนายความนะคะ
อืม
ทีนี้ ทางท่านพิธีกร
อืม
ก็ถามว่า แล้วคนที่ถูกลบชื่อ ออกจากสภาทนายความ
อืม
จะสามารถกลับมา
กลับมาได้ไหม
ได้ไหม
อืม
ทางนายกสภาทนายความท่านดร.วิเชียรก็บอกว่า หลังจากที่วันที่ได้ถูก เพิกถอนชื่อออกทะเบียนออกจากทะเบียนเนี่ย
อืม
เป็นระยะเวลา5ปี
อืม
สามารถที่จะ กลับเข้ามา เหมือนมา เขาเรียกว่าอะไรมีมาลงทะเบียนกลับมาเป็นทนายความ
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะกลับเข้ามา จะต้องมีการตั้งกรรมการ ของ สภาทนายความตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน
อืม
และนำเสนอสู่สภาทนายความเพื่อเป็นที่ยุติ
อืม
นะคะ
พี่เป็นสีขอตัวแล้วหมดเวลาแล้วค่ะเพื่อน
พี่เป็นศรีขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เป็นศรี
พี่เป็นสีขอบคุณมากครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์แล้วก็ฝันเห็นตัวเลขสวยๆด้วยนะคะแดงๆนะพี่
อืม
คุณจามี่ FCTP ของแท้สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณดาร์ตฟอนบอกว่ามงคลชีวิตมีเรื่องการคบมิตรด้วยนะคะคบมิตรดีย่อมส่งผลให้เราเดินไปในทางที่ดีอันนั้นแน่นอนนะพี่คิดอย่างนั้น
อืมใช่ใช่
คุณดาร์ตฟอนบอกว่ากลับมาได้ค่ะเพื่อนของทนายรูปหล่อ ทำมาแล้วติดคุกโดนปลดทนายยังกลับมาทำงานได้เลยใช่แล้วปุ้ยฟังพี่อ้อมบอกว่าคุณปุ้ยไม่ได้อ่านเมนูพี่ที่นำเสนอเอาพี่อ้อมขอโทษพี่อ้อมบอกว่าทำอะไรอ่ะ
อืม
พี่อ้อมทานอะไรอ่ะ ขอโทษนะคะพี่อ้อม อ๋อพี่อ้อมบอกว่า แอบฟังมานานนะกำลังทานมะม่วงแก้วขมิ้นเสร็จนั่นฟังเมนูอาหารแต่ละท่านน้ำลายไหลเลยพี่เสนอเมนูให้เฮียแสงทำให้คุณปุ้ยทานต้มยำปลากระพงน้ำข้นใส่นมสดพริกแห้งคั่วรับรองอร่อยมากเผ็ดเปรี้ยว
อืม อืมอืม
สุดยอด
อืม
กินไหม
กินไหมอะไม่กินปลาอีก
ไม่ คือปุ้ย ไม่ค่อยกินปลาปุ้ยกินปลาบางเจ็บคือปุ้ยเป็นคนกินปลาทอดอ่ะพี่ปุ้ยไม่ชอบกินปลาพี่ ปุ้ยเป็นคน ขอบคุณแต่ว่าเมนูแกดูดีมากเลยนะปุ้ยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหมไม่เอาปลานะคะขอบคุณพี่อ้อมมากเลยนะคะทีนี้นะคะเพื่อนๆที่เขาบอกว่าแต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากจะกลับมาจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหมือนที่เรารับทราบอยู่
อืมดูดี
นะคะเพื่อนๆต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน
อืม
แล้วก็จะต้องเข้าไปในสภาทนายความแล้วถึงจะมีข้อตัดสิน
อืม อืม
นะคะ คุณกาญจนาเงาศรีสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณจามี่ที่สวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะแต่เดี๋ยวก่อนอย่างที่ปุ้ยบอกท่านบอกว่าแต่ถ้าในกรณีที่ข้อที่ 1ยังไงเนี่ย
อืม อืม ยักยอกโชกยักยอก
ฉ้อโกง ยักยอกฉ้อโกง
ช่อโกง
เขาเรียกอะไรนะอะไรนะ ติดสินไม่ใช่ เขาใช้คำพูดอะไรวะ ยักยอกฉ้อโกง ตบัดศีลเขาบอกว่าตบัดศีล
เออตบัดศีล ลูกความ
ตบัดศีลลูกความ
อือฮึ
แล้วก็ ประพฤติ
ฝ่าฝืน
ฝ่าฝืน
ศีลธรรมอันดี
ศีลธรรมอันดีจริยธรรมศีลธรรมอันดี
อืม
หรือทำให้เกิด
ความเสื่อมเสีย
เขาเรียกว่าอะไรความเสียศักดิ์ศรี
อืม
เกียรติคุณของ
วิชาชีพ
วิชาชีพ
ทนายความ
เขาบอกว่า ไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีกเลย
อืม
เขามีข้อกำหนดตรงนี้เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่พวกเรารอดูเนี่ย
อืม อืม
มันเข้าไหม มันเข้าไหมเพื่อนๆมันก็แลดูจะเข้าเหมือนกันนะใครก็ไม่รู้
อืม อืม
สิ่งที่ท่านพูดท่านบอกว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวใหญ่แต่ท่านไม่ได้บอกนะว่าเป็นใคร
อืม อืม
ท่านไม่ได้พูดว่าเป็นใครนะคะและท่านก็ไม่ได้เอ่ยสักคำว่าเป็นใคร
ถูก
นะคะทีนี้ท่านก็บอกว่า ใส่ปลาหมึกแทน หรือขาหมูที่เขาเรียกว่าคากิโอเคค่ะพี่โอเคโอเคค่ะนึกภาพออกเลย
โนคากิเนาะ ต้มยำคากิพอ
โอเคค่ะนึกออกเลย นั่นทีนี้นะคะท่านบอก
นี่ ที่ก่อการ มีแนะนำต้มยำปลากระพงเอาปลาไปทอดก่อนก็อร่อยจะได้ไม่มีกลิ่น แล้วจะติดใจนะน้องปุ้ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นั่น
คุณนัทฟอนบอกว่า ประธาน ทนายเกิดจากการแต่งตั้งของคนในสภา
อืม
ท่านนายก ถ้าในสภามีความเที่ยงธรรม ตรงเราก็จะได้ประธานที่มีคุณภาพและเที่ยงตรงใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ท่านพูดปุ้ยก็ดูเอ๊ะกับคำที่ท่านพูดแต่ท่านไม่ได้บอกว่าคดีความอะไรนะ
อืม
ท่านบอกว่าคดีดังหลายคดี
อืม
เราจะจำหน้าท่านได้มั้งเพราะตอนที่มีใครเข้าไปที่พวกเราอาจจะเคยเห็น
อืม
คดีดังหลายคดีที่มีความที่ไม่เหมาะสมที่ถูกร้องเรียนมา
อืม
แล้วปุ้ยดันลืมไปนะเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือปุ้ยฟังมาปุ้ยลืมเห็นไหมปุ้ยลืมจริงๆด้วย
อืม อืมว่า
คือท่านบอกว่า บางครั้งบางทีที่เราจะไปร้องเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าคนที่ไปร้องต้องเกิดความเสียหายหนึ่ง
อืมอืม
หรือ เสื่อมเสีย หมายถึงว่าอันนี้พอจะจำได้หนึ่งเป็นผู้ที่เสียหายโดยตรง
อืม
สามารถร้องเรียน มรรยาททนายได้ อันที่สองต่อสภาทนายความนะคะอันที่สองคือ
อืม
กลุ่มก้อนของ ผู้ร่วมวิชาชีพเองก็คือเหล่าทนาย
อืมอืม อืม
สามารถที่จะไปร้องเรียน
อืม
ที่สภาทนายความได้
อืม
นะคะเพื่อนๆอันที่สาม บุคคลทั่วไปก็ได้
อืม
ถ้าหากปรากฏว่า ผู้ใช้คำพูดอะไรกับเฮียวันนี้ ความปรากฏแล้ว
อืมความปรากฏแล้ว
ความปรากฏแล้วเห็นว่าคนคนนี้
อืม
ทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมในด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อืม
สามารถ ร้องต่อสภาทนายความได้ค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่ได้เป็นผู้เสียหาย
ผู้เสียหายโดยตรง
สรุปเป็น3 ข้อนะเพื่อนๆสรุปเป็น3ข้อนะ
อืมอืม
ข้อที่1ผู้เสียหายโดยตรงร้องเรียนได้
อืม
ข้อที่2เราทนายความทั้งหมดทั้งมวลสามารถร้องเรียนต่อสภาทนายความได้และข้อที่3หากความปรากฏขึ้นแล้วหรือแม้เพียงท่านปรเมศบอกว่าหรือแม้น่าจะ ปรากฏน่าจะก็ถือว่าผิดแล้ว
อืมอืม
ถือว่าสามารถร้องเรียนได้ค่ะเพื่อนๆปุ้ยฟังมาตรงนี้เพราะว่าจริงๆในหัวข้อตรงนี้เขาพูดในหลายๆเรื่องหลายสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็มาถกกันว่าอันนี้รอดไหมรอดหรือไม่รอดอะไรยังไงสำหรับท่านทนายที่เป็นข่าวอยู่แต่ปุ้ยว่า
ถือว่า อืม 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 อืม
มันมีทริคหลายสิ่งอย่างเพราะก่อนมันมีเรื่องระยะเวลาไหมหรือมันมีหลายสิ่งอย่างมันต้องแก้ทางแก้ต่างกัน
อืม อืม อืมอืม
มันจะต้องเอามาไอ้โดยเสน่หาเป็นยังไง
อืม
แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าหลายๆท่านที่เขาเข้ามาถกกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าณขณะนี้มันกลายเป็นว่า มันมาเพิ่มเติมสมทบเข้ามาอีกเยอะ
อืม
นอกเหนือจากในส่วนที่ พี่อ้อยแล้ว
อืม
เจ๊อ้อยแล้วมันก็ยังมีกลุ่มก้อนอื่นๆเขาก็จะต้องมามองอีกทีว่า อันนี้เข้าไหมเพราะเราจะทราบว่ามีคดี
อืม
ฟ้องหย่าหรืออะไรคดีหนึ่งแล้วก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีของน้องแตงโม
อืม อืม
ถูกไหมคะถ้าใครดูข่าวก็จะทราบแต่จุดใหญ่ใจความที่ปุ้ยมาเล่าวันนี้ก็คือหมายถึงว่า
ใช่ อืม
โทษการผิดมรรยาททนายความเนี่ย
อืม
อันที่หนึ่งภาคทัณฑ์
อืม
อีกครั้งหนึ่งนะคะอันที่สอง ห้ามเป็นทนายความไม่เกิน3ปี
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นในสองหัวข้อนี้คือยังเป็นทนายความอยู่แต่ข้อที่3หากตรวจสอบหรือตั้งกรรมการสอบสวน
อืม
แล้วนำกลับเข้าไปในสภาทนายความแล้ว
อืม
มันเป็นเหตุแห่ง ยักยอกฉ้อโกง
อืม อืม
ตบัดศีล
อืม
ทำความเสื่อมเสียให้แก่ลูกความ
อืม
ทำความเสื่อมเสียให้แก่ลูกความนี่นะเพื่อนๆ
อืม
หรือทำให้เกิดเหตุแล้วก็ฝ่าฝืนศีลธรรมจริยธรรม
อืม
ในสาระ นะคะ แล้วก็ ทำให้เกิดความเสียศักดิ์ศรีเกียรติคุณทางวิชาชีพ
อืม
ถือว่าโทษฐาน เปรียบเสมือนประหารชีวิตค่ะเพื่อนๆ
อืม อืม น้องมะเปิ้ลบอกได้ยินมาว่ารอดูพรุ่งนี้ค่ะจะมีข่าวร้ายกับใครบางคน
อ๋อ
อืม
พรุ่งนี้
อ๋อครับพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เหรออุ๊ยพรุ่งนี้เราก็รอหลายอันดิบับเบิ้ลไม่บับเบิ้ลพี่วันนี้ก็ไม่ได้ดูน้องช่างตั้มเลยแต่รู้ว่าพรุ่งนี้
อ๋อ รอลุ้นหลายอย่างหวยออกหวยออก
จะมีคนต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
ต้องมีทางทนายความพาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือยืดไปหรือยังไงพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันหรือใครก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะ คุณจามี่ FCTP สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
พี่อ้อมบอกว่าพี่ขำครูปรีชามีนักข่าวไปสัมภาษณ์แกพูดว่า ไอ้ปุ้ยแทนชื่อตัวเองกันไอ้ปุ้ยมันร้ายประมาณนั้นเฮียน้องปอนใช่ค่ะพี่
<chuckles> อืม คุณอภัยเจาะขาวสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
น้องปอน น้องปอน นี่ไง
น้องบับเบิ้ลบอกว่าน้องปอนลุ้นว่าหมายจับหรือหมายเรียกอ๋อโอเค พี่ราตรีบอกวันนี้เข้าไปไม่ทันไลฟ์สดของ
หมายจับหรือหมายเรียก
ลูกอืม ลูกติ๊กกี้ว่าจะไปเล่าความฝัน น้องปอนบอกว่าคุณอภัยเจาะขาวสวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้น้องปอนบอกคนที่ดังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้แหละไอ้ยตอนนี้เหรอ นี่บับเบิ้ล
คนสวยแน่ๆใช่ไหมน้องปอนคุณนงคานบำเรอสงสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะจริงๆแล้ว ที่ฟังมาตั้งแต่ คุณอีธานน่ะแกบอกว่าน่าจะเป็นวันที่1วันหรือวันที่2
อืม อืมอืม
คุณป้าหยุมสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณประยุงสวัสดีครับขอบคุณมากครับ คุณจามี่บอกน้องปอนเพิ่งรู้นะว่าทนวยรูปหล่อเคยโดนคดีอนาจารด้วย
ไม่ปุ้ยเพิ่งเห็นภาพเมื่อคืนที่ปุ้ยนอนดึกเพราะปุ้ยนั่งดูภาพปุ้ยบอกเฮ้ยแต่ทำไมท่าทางการเดินคล้ายว่าตอนนั้นปุ้ยยังไม่รู้เลยนะว่าคือใครแต่การเดินเอ้ยใช่เหรอวะพอฟังไปฟังมาอ้าวกับคุณครูสอนเปียโนใช่ไหมอันนั้นไม่ทราบ
อืม
ราย <laughs> ละเอียดยังไม่ทราบ
อืม
รายละเอียดยังไม่ทราบนะคะมีภาพออกมาให้เราเห็นประมาณนั้นที่ตอนแรกปุ้ยเข้าใจว่าผิดคนนะคะแต่อันเนี้ยคือ นั่นแหละ คนเนี่ย71ล้าน
อืม
สรุปว่า123ล้านหรือ129ล้าน อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเขามานั่งถกกันว่า มันมีข้อสังเกตมันก็ต้องมาเขาก็ต้องมาอะไรนี่กันแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็มีคำถามว่าอ้าวทำไมในเมื่อรู้ตั้งแต่ ช่วย71ล้านแล้วทำไมหลังจากนั้นยังมีเรื่องอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือต่ออีกอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเราฟังมาปุ้ยว่าทางท่านที่เขามาพูด
อืมอืมอืม อืม
ทุกคนก็ต้องเข้าไปดูความจริงเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่สอบสวนสืบสวนถูกไหมจริงไหม
อืม อืม อืม
พี่อ้อมบอกว่าวันนี้ช่องแดงชาแนลกกอกไปเฝ้าที่สถานีตำรวจใช่แล้วบอกว่ามีนักข่าวไปแสดงว่าอันนั้นแหละค่ะ
อืม
น้องนั่นแหละค่ะ
อืม
ใช่ค่ะทีนี้ เมื่อกี้พูดกำลังพูดอะไรอยู่วะ
ขออ่านพี่ราตรีก่อนละกัน พูดถึงสภาทนายความเมื่อ5 ปีที่ผ่านมา เพื่อนพี่ถูกรถชน เขาก็จ้างทนายความ แต่ทนายความคนนั้น เทเขา เขาเลยไปพึ่งใครไม่ได้ เขาเลยมาขอปรึกษาพี่กับสามี สามีพี่โทรไปหาทนายความคนนั้น ถ้าคุณจะเทเพื่อนผม คุณต้องมีเอกสารไม่งั้น คุณก็คือทำผิดกฎของทนาย
อืมอืม
อืม
ก็เลยโอเคเหรอคะพี่เอาอ่านต่อสิ
อ่ะพี่ราตรีต่อ
เอา
สามีพี่บอกให้โทรมาคุยกับ ผมด่วน เขาก็ไม่โทรมา เพื่อนพี่เขาก็ให้พี่อยู่ที่ออฟฟิศของทนายคนนี้ สามีพี่เขาบุกถึงออฟฟิศเลย แล้วขอคุยกับผู้จัดการที่นั่น
ที่เขาหลบเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ป่ะคะพี่ อาจจะไม่คล่องพูดได้แต่ไม่คล่องหนูคิดว่างั้นเฮียคุณจามี่พิมพ์อะไร
<laughs>
พี่กอบการมาว่าน้องสโนวิ่งตามพี่แล้วได้ด่านบ้างหรือเปล่านั่น
อืม
อาเฮียอ่านต่อ
คุณจามีบอกได้ดูคลิปท่านสนธิมา
อืม
อืม
ใช่คือเขาก็พูดถึงว่า ก็คงยาวอ่ะคงยาวกันไปเพราะว่า
อืม อืม
ทุกคนก็จะรู้กิตติศัพท์ของคุณสนธิอยู่แล้ว ถ้าแกไม่มีคงไม่พูดไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอ่ะเฮียอ่านต่อมามองทางนี้อีกแล้ว
พี่ราตรีบอก สามีพี่เขาบอกให้ทนายคนนี้โทรมาหาพี่ก่อนบ่าย 5 โมงเย็น ถ้าไม่โทรมา ผมจะไปแจ้งสำนักทนายความเลย
แล้วเขาทำไงต่อคะพี่
รู้ไหมว่าทนายคนนั้นโทรมาบ่าย 2 โมง
ค่ะ
เขาหาว่าเพื่อนพี่อ่ะเทเขาก่อนทั้งๆที่เพื่อนพี่ก็พยายามโทรหา ทนายคนนี้โทรแล้วโทรอีกไม่ยอมรับสายและไม่โทรกลับพอดีเขาเห็นสามีพี่เขาจะเอาเรื่องจริงเพราะกลัว รีบโทรมา รู้ไหมว่าเพื่อนพี่ เป็นหนี้หมอ ตั้งหลายท่านเงินเกือบ60,000 ดอล แต่ฝ่ายตรงข้าม
อ๋อแกหมายถึงที่ประเทศนู้นใช่ไหมประเทศแกใช่ไหมโอเคค่ะโอเคหนูก็นึกว่าโอเคโอเค
อืมเออเออ แต่ฝ่ายตรงข้ามที่ชนเพื่อนพี่เขาเงินประกันภัยแค่ 10,000 ดอลลาร์
อ่านดีๆ คุณถนอมศรีสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าจะเอาเขา
อ่านให้ถูกจังหวะหน่อย
ก็จะจ่ายให้
แล้วสรุปว่าไง
อืมต้องรอพี่ราตรีพิมพ์อีก
อ๋อโอเค ก็จะประมาณนั้นนะคะคือปุ้ยก็ดูมาประมาณนี้แค่อยากรู้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราต้องคอยดูเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่ควรจะพูดปุ้ยคงจะพูดอะไรไปก่อนไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมเราก็ต้องรอชมข่าวเหมือนกันเนี่ยอ่านพี่ราตรี
ใช่ พี่ก็เลยบอกเพื่อนพี่ว่า เอาเลยเพราะว่ายังไงเราจะพยายามช่วย เธอพี่กับ พี่ดอนก็ อ๋อพี่กับอ๋อ
เนี่ยอ่านหนังสือยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ เว้นวรรคผิดพี่อ่ะขออ่านใหม่นะครับพี่ก็เลยบอกเพื่อนพี่ว่าเอาเลยเพราะพี่ว่ายังไงเราจะพยายามช่วยเธอพี่กับพี่ดอนก็วิ่งช่วยเขารู้ไหมว่า เขาจ่ายแค่ ค่าหมอไอ้ยจ่ายค่าหมอคือจ่ายแค่ค่า หมอ2,600 ดอล พี่กับสามีพี่เราช่วยเพื่อนไปไม่ต้องจ่าย60,000 ดอลเคสก็จบ โอ้ จาก60,000จ่าย2,600
เพราะว่าหมายถึงว่ารู้ว่าเราจะเอาจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ใช่ไหมข้อสรุปคืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ว่าเอาจริง
โอเค ไก่ย่างขอโทษค่ะ
อืม
เออ ว่าจะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานลืมเพื่อนๆคะที่เราพูดคุยกันอยู่เราบอกว่าเราน่ะอยากกินไก่ลุงพลถูกไหมคะทีเนี้ย
อืม อืม
ก็ไปคิดกันอยู่ว่าถ้าสมมุติเราอยากกินไก่เนี่ย ให้ลุง หมักไก่สูตรลุงอ่ะ
อืม
ให้ลุงหมักไก่สูตรลุง
อืม
ไม่ต้องไก่ตัวใหญ่ก็ได้ ลุงจะทำมาสัก100หรือ50ตัวสำหรับวันที่งานเอามาให้พวกเราชิมอ่ะ
อืม
โดยที่พวกเราจ่ายสตางค์อยู่แล้วจะ 500จะตัวละ500หรืออะไรอย่างเงี้ยปุ้ยคิดว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยปุ้ยว่าทุกโต๊ะจ่าย
อืม อืม อืมใช่เนาะ
ในความคิดนะคะในความคิดอันนี้เป็นไอเดียนะเพื่อนๆอยากชิม
เออ
แล้วถ้าลุงบอกไม่มีเวลาปุ้ยคิดอย่างนี้ให้ลุงหมักในสูตรลุงแล้วให้ลุงอ่ะไปจ้างร้านหรือจ้างใครย่างมา
อืม อืม
ไปจ้างเขาย่างลุงทำ
อืม อืมอืม
ลุงหมักไว้สูตรลุงเลยนะเพราะเราไม่ได้ขายสูตรใครไงลุงหมักสูตรลุงไปแล้วลุงไม่ต้องเสียเวลาย่างลุงไปจ้างเขาย่าง
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีสระตะมันจะมีค่าที่ลุงพอได้กำไรบ้างแหละปุ้ยว่า
อืม ใช่เนาะ
อยากจะพูดตั้งแต่เมื่อวาน
อืมอืม
ทุกคนอยากทานไหมล่ะ กระตุ้นลุงหน่อยก็ลุงคนอยากชิมผู้อยากชิมไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้ลุงเอาย่อมๆก็ได้
อืม อืมอืม
แล้วถ้ามันเป็นครั้งต่อไปเพราะว่ามันก็เลยปุ้ยก็เลยมองว่าถ้าลุงหมักสูตรลุงอ่ะ
อืม
ถ้าใครจะสั่งทานอย่างเงี้ยจะฟรีหรือ
อืมอืม
ไม่อันนี้ที่เอาง่ายๆอันดับแรก
อืม
เราจะไปชิมที่งานบวงสรวง
ใช่ถูกต้อง
ลุง ปุ้ยว่ามันประมาณ100โต๊ะอะ
อืมอืม
เพราะว่าคุณอิสระ80โต๊ะเอ้ยเดี๋ยวคุณอิสระกี่โต๊ะวะ มันมีกี่โต๊ะวะเนี่ย
โต๊ะละ
เอาประมาณตามโต๊ะอะเอาประมาณตามโต๊ะหรือว่าบางท่านอาจจะอยากซื้อกลับ
อืมอืม อิสระ 10 โต๊ะ
บางคนอาจจะอยากซื้อกลับ
อืมอืม
ลุง เอา50ไหม30 เอาตามโต๊ะแล้วบวกไปสัก20อะไรเงี้ยลุงดีไหม
อืม อืม อืมอืม
ลองดู พี่กอบการหมึกย่างใครคะ ไก่ย่างลุงว่าไง
อืม
ใช่ อันนั้นไก่ย่างลุงใช่ไหมแล้วปลาหมึกของแม่บ่าวมืดใช่ไหม
อืม
โปรเซสดีงามมากค่ะ
<chuckles>
ทำงานใหญ่ต้องวางแผนดีๆไม่ต้องลงมือเองก็ได้เพราะไก่ย่างสวนกวางเนาะก็ไม่เห็นคนย่างถูกไหมคุณดัดฟอนลุ
อืม ใช่ใช่อืม
งป้า ถ้ามาฟังป้าปุ้ยแฮชแท็กถึงนะแต่วันนี้มันพิมพ์ยาวไม่ถึงลุงอะถึงป้า
อืม
FC อยากทาน
อืม
FC อยากจะทานป้า
ใช่ใช่
เนาะป้าเอาเซิร์ฟงานอะ ไม่ได้
อืม
คือ add เข้าไปเลยป้าเก็บเพิ่มในโต๊ะไป
อืมเป็น add-on เข้าไปนะ
คือเอาง่ายๆ
ใครโต๊ะไหนอยากทานก็
ใช่
add-on เข้าไป
สมมุติว่าในโต๊ะมี8คนในโต๊ะมี8คนอันนี้เราจะเก็บ นอกเหนือจากที่เขาไปเที่ยวกันใช่ไหมอย่างกรุ๊ปที่เขาเป็นกรุ๊ปเที่ยวกันน่ะ
อืมใช่
อันนี้เราก็เก็บกันในโต๊ะกันเองนั่ง 8
อ้าวมีคนเสียดายละ มีพอพานบอกเสียดายปีนี้ไม่ได้ไปด้วย
อ๋อปีหน้าค่ะพี่ ถูกไหมเพราะปุ้ยคิดว่า อันนั้นน่ะของคุณอิสระเขาเคลียร์ตรงนั้นไปแล้วถูกไหม
อืมอืม
ทีนี้อาหารไอ้ตรงเนี้ยมันเพิ่มเข้าไปในโต๊ะกันเองอ่ะ
อืม
สมมุติว่า8คนเนี่ย สมมุติ 500อันนี้พูดทิ้งต่างเพราะว่าลุงควรจะได้อะไรด้วยเพราะไปจ้างเขาถูกไหมคะสมมุติ500
อืม อืม อืม
500ก็ไม่ถึงคนละ100ด้วย
อืม
8คนน่ะ
อืม
จริงไหม
ใช่
เป็นไอเดียลุงหมักไว้สูตรลุงสูตรป้าป้าหมักก็ได้ลุงหมักก็ได้
อืม
เพราะป้ากับลุงต้องเคยหมักหมักไว้เลยหมักไว้เลย หมักแล้ว
อืม
จริงไหม
ใช่
ทุกคนอยากชิม
อืม
ในวันข้างหน้า ลุง มันอาจจะเป็น อีก อย่างหนึ่งที่ลุงจะทำสตังค์ได้
อืมใช่ถูกต้อง
ถูกต้องไหมไปจ้างเขาย่างไม่ต้องย่างเอง ลุง อันนี้งานเยอะอยู่แล้วลุงไม่ต้องกังวลใจจ้างค่ะจ้างเขาย่าง
อืม อืมใช่เนาะ
ไปจ้างเขาย่างเอาร้านที่เอาที่เขารับจ้างย่างได้ดีอ่ะ
อืม อืม
เขาจ้างเขาย่างอย่างเดียวอย่างนี้ลุง
อืม
ถูกไหม คุณพี่เดือนเพ็ญนำพาสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทานตะวันอยู่ไหมจ๊ะฝากไปบอกป้าถึงหูป้าหูทานตะวันอยู่ไหมจ๊ะฝากไปถึงป้าลุงด้วยนะจ๊ะ
<chuckles>
มาฟังพี่ปุ้ยบ้างไหมน้องทานตะวัน ใช่ คุณจามี่บอกว่าสูตรลุงหมักแม่บ่าวมืดย่างถูกต้องคุณจามี่
อืมถูกต้อง อ่า
พูดเรื่องอาหารมากๆเพื่อนๆจะ
อืม
เรา
พี่พร้อมพันธ์บอกปีหน้าคงไม่สนุกเหมือนปีนี้อืม
เฮ้ยเสียดายนะพี่เพราะว่า
เนาะเสียดายเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่แน่หรอกพี่มันอาจจะสนุกกว่าเดิม
แต่ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะสนุกกว่า
มันอาจจะสนุกกว่าเดิมพี่มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆดิพี่
อืม
มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าครั้งนี้สนุกนะ
อืม อืม
ก็จะเริ่มมีคนอยากไปปีหน้า
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมคะ
คิดว่ามันสนุกทุกปีแหละแต่ว่ามันก็บรรยากาศจะแตกต่างกันไป
อ๋อแม่บ่าวมืดย่างปลาหมึกแล้วให้ย่างไก่ก็ดีนะเออใช่
อ่าใช่ครับ
เออถูก
ถูกต้อง
จ้างแกย่างก็ได้เนาะอันนั้นแล้วแต่เลย
เนาะ
แล้วสรุปแกก็ได้สตังค์ที่แกรับย่างด้วยเออถูกถูก
อืมอืมเนาะ
โอ้สุดยอด แล้วเรามาถึงเวลาที่ปุ้ยจะต้องไปแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มีเวลาไปนอนนะคะจะได้คิดฝันเลขดีๆพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี
โอ้ 2 ชั่วโมงแล้วเนาะ อืม
มีโชคมีชัยป้าบอกว่าอะไร ป้าบอกให้เลข7667ใช่ไหม
อืม
กลับกันไปกลับเอานะคะ
อ่า
7997นะคะ
อ่า
ใช่ไหม
776
เออ76กับ 79 97
76 ก็เออกับ79
เพราะว่าวันนั้นเขาวิ่ง
เป็นบ้านเลขที่
100 รอบ
อืม
เจ้าน้องบอสมันใส่เสื้อ 67เลขที่บ้านป้า 267เลขที่ที่นู่น79
อืม อืม ฮะ
ใช่หรือไม่
อืม
คดีก็มี7 ไร่
อืม
71 ล้าน
อืม
ที่ปุ้ยฝันเห็นถึงคุณ Power Pack
อืม
เขาก็ติดอยู่ใน บ้านใหญ่17 ปี ประมาณนี้
อืม
ใช่ไหมเฮีย
ใช่
<laughs> พี่เดือนเป็น
อืม อืม
พรุ่งนี้เพิ่งต้องเข้าออฟฟิศนะคะเพิ่ง2 ชั่วโมงแล้วเพิ่งขอประทานโทษไปพี่นีบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยอดหนอหิวหนออดทน
<chuckles>
<laughs> พี่นีขอโทษค่ะ
อืมนั่นนะ
พี่อ้อมบอกว่า76
67
67 79 97สวรรค์ก็มีชั้น7ถูกต้องค่ะถูกต้อง
นั่นนะถูกต้องครับ
เดี๋ยวมีเลขอะไร ถนนก็เริ่มมาเลยอ๋อเดี๋ยว อย่าลืมเลขน้องน้ำมนต์405ป่ะ405กับ490หรืออะไรวันนั้นน่ะ ที่จิบลูกเป็น
045
045แล้วก็ 490
เออ กับ490ด้วย
ของน้องน้ำมนต์ นะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ วันอะไร คดีทอง ถุงสีลุ้งก็มี7มีชั้นอยู่ที่ชั้น 7โอเค
อืมโอ้โห โอเคครับ
ตามนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีแล้วก็คิด แล้วก็ได้ พบสิ่งดีๆพรุ่งนี้มีโชคพรุ่งนี้ฝันเห็นเลขสวยๆแล้วก็พบโชคดีในวันพรุ่งนี้แล้วก็ขอบคุณแอดมินทั้ง2ช่องเลยนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ขอให้ฝันดีฝันเห็นเลข <chuckles> แล้วก็ อืม
FC ลุงป้าที่เอ็นดูคนแก่อย่างปุ้ย2คนนะคะเฮียน้องปอนพิมพ์ว่าอะไร
อืม น้องปอนบอกเลขใต้เต่าที่ปาฝันยังไม่ออกเลยค่ะ690
เฮ้ยต้องตามนะ
อืม เออต้องตามนะครับต้องตาม
ถูก
อ่า
ถูกถูกเล็กใต้เต่าใช่ไหมเนาะ
โอเค อืม
โอเค มีเลขอะไรวะ
เอามีอะไร
รถบอสมีหมายเลขไหม รถจักรยานไฟฟ้ามีหมายเลขไหม
มีเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
จำไม่ได้
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณ
อืม
FC ลุงป้าทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมว่า
อืม
แล้วปุ้ยวันนี้ปุ้ยไปธุระยังไม่ได้ดูเรื่องเกมเลยนะคะ
อืม
ที่เราจะให้เพื่อนเล่นเกม
เออใช่
แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าใครจะใส่เสื้อไซส์ S กับ 3XL ต้องแจ้งนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เช็คจำนวนนะคะเพื่อนๆ
อืม
ขอบคุณทุกท่าน แล้วขอให้ทุกท่านโชคดี พรุ่งนี้มีโชค มีลาภ
อืม
มี ทรัพย์สินที่เป็นสุข สุขลาภ ไม่ใช่ทุกขลาภนะคะ
อืม
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และมีโชคดีทุกทุกคนเลยนะคะ มีสุข สุขกาย สุขใจ สุขทรัพย์ มีทรัพย์ด้วย
อืม
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ